โอ้
อืม
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เป็นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ดีไหมอะ
โอ้ย
พี่ลิงพี่ลิง
ครับอ่ะ
เราโดนตรงนี้นะพี่
อ๋อโดนที่อก
โดนที่อก
ครับ
เราเราเราเจ็บแค่ช่วงนี้
เอา เจ็บช่วงนี้
ช่วงนี้ฮะ
อ่ะนุ่นทำไมทำไมประคบตรงนี้ครับ
พี่ลิงคะ
ครับ
ถ้านวดเป็นก็คงเป็นหมอนวดไปแล้วอะค่ะ หรือเอาไงคะหรือจะเอายังไง
ผมไม่เข้าใจ โอเคผมไม่เข้าใจว่าคุณจะแปะพลาสเตอร์ผมทำไม ผมไม่ได้โดน
มันก็ต้องระวังเอาไว้ไงพี่หนูว่านะพี่เนี่ยจะต้องกระทบกระเทือนทางสมองพอตรงนี้ใช่ไหมโดน
ครับผม
ตรงนี้ตรงนี้โดนตรงนี้พี่
ตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บแล้วมันกระเทือนปุ๊บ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 อย่างนี้
อ๋อ
อ๋อ
เลย
ลั่นเข้าก้านคอ
ใช่นี่พี่ยังสติดีอยู่ป่ะคะเนี่ย
นุ่น ดีดี
พี่เอาออกมาเลย
นี่แปะเสมือนยุงกัดนี่เอามีเด็กเสิร์ฟครับเด็กเสิร์ฟน้ำเด็ก
สวัสดี
อ่ะน้องวาง
เสิร์ฟน้
ค่ะ
นี้เลยครับผม
ำพ่อผมครับผม
อ่า
ครับ
คุณพ่อฮะ
หน้าเหมือนกันขนาด
อ่าสวัสดี
พ่อ
นี้
ครับ
พ่อนั่งนี่ฮะ
พ่อ
สวัสดี
ครับ
พ่อดีขอบคุณมากขอบคุณ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ได้ครับ
มากครับ
ครับดื่มน้ำก่อนครับดื่มน้ำ
ครับ
เดี๋ยว
ค่ะ
ผมพ่อ
พ่อพ่อ
เอา
นี่
ที่สองคนสองคน
เขาไม่แบ่ง
เอาเอามา
แบ่งหน่อย
เลย
สองคนอ่ะพ่อแล้วทำไมพ่อไม่บอกผมนึกว่าเออพ่อเอามาให้ผมกินสองแก้ว
ไม่แบ่งเลย
ไปโดนอะไรมาครับเนี่ย
คุณพ่อคะไล่ออกจากบ้านดีไหมคะ
ไปโดนอะไรมาเลย
พ่อถามไปโดนอะไรมาครับ
ไอ้ปัญจศีลัตอะไรของลูกพ่อนี่แหละโอ้โหเล่นกระจาย
แปะเหมือนโดนหมาหมาผมกัดอะ
หมดยังหมดยังมาช่วย
โอ้
โอ้โห
โหดังแควกพ่อทำไมต้องให้เรียนปัญจศีลัตทำไมพ่อ
จริงๆแล้วกีฬาเนี่ยอยากให้เล่นหลายอย่างแต่ที่ที่ชอบตอนนั้นก็คือฟุตบอล
ฟุตบอลอืม
อ๋อ
ที่สุดเลยใช่ไหมคะคือฟุตบอล
ที่สุดเลยคือตั้งใจอยากให้เขาถึงทีมชาติเลย
อืม
เราได้ได้ได้ถึงไหมฟุตบอลได้ถึงไหม
ได้แค่ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงช่วงนั้นมีการฝึกทักษะ ที่เรียกว่า street soccer
อืม
อ่าฮะ
เขาก็เป็นตัวแทนของภาคแล้ว
ค่ะ
อืม
มาคัดระดับประเทศ
อุ้ยนี่ระดับภาคเลยนะ
ครับ
อ๋อแล้วพอคัดระดับประเทศแล้วมาอยู่อยู่หยุดไป
ก็พอพอระดับประเทศแล้วเขาก็จะคัดเลือกแค่ หนึ่งถึงสองคนเท่านั้น
อ๋
อืม
เพื่อไป
อ๋อแค่แค่คน
อ
ฝึกต่อ
สู้เขา
สองคน
ที่ต่างประเทศ
บ่ได้ครับ
เอง
อ๋อ
ครับ
อืม
ก็คือก็คือเราก็ชอบกีฬาคุณพ่อเป็นนักกีฬาด้วยเป็น
ครับ
ครับ
ครูด้วย
ครับ
ครับ
แล้วก็เลยตกทอดมาถึงลูกกันนะมันมีมันมียีนอยู่ข้างใน
อืม
ก็ส่งส่งให้เขาไปเล่นตาม งานต่างๆงานวัดบ้างอะไรบ้าง
เหมือนเหมือนเหมือนประกวดร้องเพลงเหมือนประกวดร้องเพลงส่งลูกไปนู่นนี่อันนี้คือส่งลูกไปแข่ง
บอลงานวัดพี่ใช่
เนี่ยแสดง
หา
แข่ง
ว่าเขตต้องเล่นเป็นหลายอย่างมากมีอะไรบ้างคะ
ประสบการณ์
มีอะไรบ้างอ่ะมีอะไรบ้าง
ที่เล่น
บอลครับบอลเทนนิส
บอล
อืม
เทนนิส
ว่ายน้ำ
ว่าย
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ
น้ำ
ด้วย
นี่สบายมากเล่นเล่นได้แหละหลายอย่างพี่แต่ไม่ดีสักอย่าง
เฮ้ยแต่ถึงระดับเขตระดับจังหวัดอะไรก็โอเค
<laughs> เฮ้ย ครับผม
ก็ดีนะดีมากแล้วอ่ะ
แล้วพ่อเออ ไม่ธรรมดา
เออ
ตอนหลังก็มาทำเรื่องมวย
ใช่
มวยไทย
แล้ว
มวยไทยอีก
มวยอีกอ่ะ
อ๋อต่อยมวยเป็นต่อย
เฮ้ย
มาทำมวยแต่มาฝึก
มวยเป็นลืมไปต่อยมวยเป็น
ต่อยมวยเป็นอีก
มาฝึก
เป็นครับผม
เฮ้ยจริงๆจริงๆมากความสามารถนะเนี่ย
มาฝึกเข้ามวย
ต่อยมวยเป็นต่อยมวยเป็น
คือถ้าคนมีทักษะกีฬา
อืม
ครับ
เนี่ยมันจะมีไปเองนะ
ครับครับฝึกง่าย
ใช่ อืม
เออ
ฝึกง่าย
ตีกอล์ฟไหม
เคยลองครับเคยลองอยู่กำลัง
อ๋อ
มันต้องใช้เวลาเป็นกีฬาที่ละ ละเอียดนะครับผมอืม
แต่มันต่อสู้กับตัว
สมาธิเยอะเหมือนกันนะ
สมาธิใช่ครับมันเล่น
เองนะมันเหมือนไอ้ปัญจศีลที่คุณคุณเป็นตอนนี้เขามีแววเหรอเขามีแววเหรอหรือ
ใช่
เขาเป็นนักกีฬาเขาเขาชอบเต้นอยู่แล้วชอบการแสดง
ไง
เคยเป็นดามเล่นเต้น
เป็นดรัมเมเยอ
จริงป่ะ
ดรัมเมเยอร์เคย
นี่
ร์
ครับ
ผมทำทุกอย่างเลยอะ
โห
เคยเต้นเหรอ
ตรึดตรึด
นั่นแหละหรือ
งาน
ตรึดอย่างนี้
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้จำไม่ได้
เพราะว่าคือเขตเองก็ชอบตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ก็ชอบครับชอบ
ด้วย
หมายแสดงจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนมีความสามารถ
อืม
อืม
เวลามันมีความสามารถเนี่ยเรื่องการแสดงออกอ่ะไม่ได้กลัวไง
อืม
อืม
ทั้งกีฬาทั้งอะไรมันก็เล่นได้หมดอ่ะก็ไปได้หมดนี้ได้ดั่งใจไหมพ่อ
อืม ครับ
ครับ
ลูกชายคนนี้
ณตอนนี้เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับผม
ตอนนี้ก็ก็พอใจแล้ว
เป็นที่น่าพอใ
พอใจนะ
อื
ครับ
ม
จ
พอใจแล้วก็
ตอนนี้เขาเลี้ยงดูครอบครัวแทนแล้วใช่ไหม
ภูมิใจ ก็ ก็คือให้เขาดูแลตัวเอง
ไม่ต้องมาดูแลพ่อพ่อดูแลตัวเองได้
ไม่ต้องมาดูแลเลยไม่ต้องมาดูแลเลยครับ
อ๋อแล้วเขาดูแลหญิงเหยิงอะไรเขา
อืม
อันนี้ไม่ทราบ
ไอ้ยา อย่าพ่อปิดบังแทนลูกพ่อฝันยังไงลูกคนนี้ในการแข่งกีฬา
เนี่ยเนี่ย อันนี้เขาเออ
ก็คือมีลูกผู้ชายคนเดียว
ครับ
ครับ
เรื่องกีฬาเนี่ยเราก็อยากให้เขาสุดๆไปเลย
อืม
คือไหนมาทางนี้ก็ขอให้ทำไอ้ไอ้บันเทิงเรารู้อยู่แล้วเขาทำได้
ครับ
อืม
ถ้าติดธงได้ก็ก็
ก็เอา
ก็อยาก
ก็ถือว่าพอแล้ว
ให้เป็นทีมชาติขอบคุณคุณ
ขอบคุณ
เชิญ
พ่อนะค
พ่อนะครับข
ครับ
ะขอบคุณ
นี่ก็
ออนุญาตขออนุญาต
ค่ะ
พาพี่ดูบ้าง
ได้ครับ
ดูบ้านดูบ้านนะพ่อตาม
ค่ะ
ขออนุญาตครับพ่อ
ขอบคุณครับ
สบายพ่อตามสบาย
เออ
นี่นี่อีกเต็มเลยอ่ะ
ใช่ฮะอันนี้อันนี้อันนี้พิเศษครับ
ไอรอนแมน
ด้วยความอยากเหมือนเหมือนจริงอันนี้ทำมาจากแบบ ลองจับดูได้ฮะวัสดุอย่างดีก็
เฮ้ย เฮ้ย
การ
ชอบสะสมของเล่นอะไรอย่างงี้ครับพี่ปกติ
ปกปกติเขาใส่ไหม
ก็มีใส่ถ่ายรูปบ้างนิดๆหน่อย
อ่า
อืม
ทุกคนต้องมีโอ้แต่คุณสะสมหลายตัว
แล้วแล้วชอบอะไรเป็นพิเศษคะเพราะว่าจริงๆมีเยอะเลยอ่ะมีบานาน่าด้วย
ๆใช่อันนี้ผมเป็นคนที่อย่างอย่างชอบการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
เราจะสะสม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ไม่
บานาน่า
ไม่มีความเป็นกุลสตรี
บานาน่า
ของที่บ้านของเขานะครับสามีเขาเนี่ยสั่งห้ามคุณนุ่นเข้าไปในห้องของสะสม
เชื่อแล้วครับผม
ครับผมมันเริ่มจากสะสมอะไรก่อนของสะสมของคุณของเล่นเนี่ย
ตัวนี้มา ตอนเด็กๆอะครับเป็นสะสมแบบตัวการ์ตูนเล็กๆเด็กหนังว่าใช่
เล่นแบบเด็กต่างจังหวัดงั้นป่ะ
หยอดเหรียญเหรอหยอดเหรียญ
ใช่หยอดเหรียญหยอดเหรียญด้วยหมุนไอ้หมุนไข่หมุนไข่ด้วยแล้วก็ค่อยๆเริ่มสะสมมาพอ
หมุนไข่ด้วย อืมอืมอืม
โตหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็เริ่มชอบพวก adventure มากขึ้นอะไรเงี้ยก็เท่าที่
เออ เริ่มแพงอ่ะเริ่มแพงไอ้เริ่มแพงเนี่ยแล้วคุณเอาเงินที่ไหนอ่ะ
เริ่มแพงขึ้น เริ่มจากทำงานแล้วเริ่มมีงานทำแล้ว
อ๋อพ่อแม่สอนไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาขอขอเงินเขาให้ไหม
ใช่ครับ ไม่ให้เมื่อตอนเด็กๆนี่คือถ้าอยากจะได้อะไรเนี่ยต้องต้องต้องทำงานแรก
อ่า
แบบทำงานบ้านจะได้เท่านี้ได้เงินเท่านี้มาซื้อครับผม
อ่าค่ะ
รีแลกคูมาครับ
อ่า
เนี่ยนี่ด้วยอ่ะลีลาคูมาด้วยอ่ะ
อืม
ครับผมใครให้มา
อันนี้ก็ได้ อันนี้ไปเล่นไอ้ตู้หยอดอ่ะ
เฮ้ยแล้วคุณหนีบได้เหรอ
ผม ผมชอบเกมไอ้พวกนี้มากเลยนะแล้วผมได้เยอะมากด้วย
ยา
ได้จริงได้จริง
เห็นว่าเก็บของเอ่อเก็บของที่อยากได้อย่างตุ๊กตาเนี่ยจนแบบตอนเด็กๆนะต้องไปรับจ็อบพิเศษ
อ๋อตอนเด็กๆครับคือเด็กๆเนี่ยเมื่อก่อนมีอยากได้รถทามิยาพี่เมื่อก่อนเขา
ไปทำอะไรบ้างอะคะ
อ่าอ่าอ่า
เรียกรถทามิยาใช่ไหม
แพงนะทามิยา
รถรถ
ใช่
จำได้อ่ะ
รถรถรถเหล็กรถเหล็ก
ไอ้ใช่
แล้วเอามาแข่งกัน
ใช่ป่ะ
แข่งกันแล้วพอ
อ่ะอืม
อ่า
คุณแม่ซื้อให้เป็นของขวัญไงครับแล้วคราวเนี้ยอยากแต่งรถไงอยากนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นไปช่วยแม่ทำงาน
อืม
ไปช่วยแม่ทำงานเป็น
คือเหมือนพ่อแม่สอนไว้ว่าถ้าคุณจะอยากได้ของเล่น
ใช่
คุณต้องทำงานคือต้องมีเงิน
ต้องทำงาน ต้องมีเงิน
เอาเงินคุณไปซื้อไม่ใช่
อืม
ใช่
มาขอให้ฉันไปซื้อของเล่นมันไม่ใช่ไงอ่
ใช่ครับ
เป็นเด็กปั๊ม
า
เด็ก
ด้วย
อ่า
ปั๊มใช่ครับตอนนั้นคุณแม่ทำงานเป็นเสมียนปั๊ม
อ่าอ่า
เราก็เลยไปช่วยเป็นเป็นเด็กปั๊มช่วยเติมน้ำมันปิดปั๊ม
ก็คือเป็นครอบครัวที่มีฐานะเป็นบุคคลทั่วไปในสังคมชนชั้นปกติเลย
ทั่วไปปกตินะครับเมื่อก่อน ใช่ครับ
อ๋อ
ก็ไปช่วยแล้วก็ได้วันละยี่สิบบาทอะไรเงี้ยครับ
แต่เด็กก็โอเคนะ
แต่เขาจะเห็นคุณค่าของเงินไง
เดี๋ยวโอเค
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่าเขา
อืม
ก็เป็นแบบค่าขนมตัวเองด้วยนะครับผม
ทำด้วยตัวเอง คุณแม่คะคุณแม่อยู่
คุณแม่เปิดร้านอินเทอร์เน็ตครับอยู่ชัยนาท
อยู่ชัยนาทนี่
ตอนนี้
ใช่
คุณจริงๆคุณพ่อก็คือก็อยู่ชัยนาทแต่ว่าแต่ว่าก็คือแวบมา
อยู่ชัยนาททั้งคู่เลยครับ ไปไปมามามาพักผ่อนมาหากัน
แล้วตอนเด็กๆคุณเรียนที่ไหน
เรียนตอนป หก จบป หก ที่ชัยนาทครับมต้นเนี่ยไปจบที่นครสวรรค์ครับ
อ่า อ๋อ
โรงเรียนนครสวรรค์
ไปซอกแซกที่อื่นบ้างได้ไหมอ่ะ
ได้ฮะ
นี่
เห็นครับ
เห็นไหม
น่ารักเนอะ
นี่นี่คือน้องสาวนี่น้องสาว
ครับนี่คือน้องสาวนี่คือแม่
นะครับนี่คือแม่นะครับผม
สบายแล้วครับผม
อันนี้คุณแม่ฮะ
คุณแม่ฮะ
อ๋ออ๋อขาวคุณแม่เป็นคน
แม่บอกว่าอ่ะปิด
ขาวคุณแม่เป็นคน
ขาว
คุณขาว
ขาวครับ
อ๋อแล้วคุณดำเหมือนใคร
ผม
อืม
อ่ะ
เหมือนพ่อมั้งครับ
อ๋อครับผม
โอ้แต่น้องก็หน้าตาเปลี่ยนไปเนอะ
ครับ
เออไหนขอดูหน่อยไอ้
เขตเขต
ครับผม
เขตยุ่ง
เขตเขต
เฮ้ย
ครับผม
ว้าย
เอ้ยอะไรอ่ะ
พี่นี่ รางวัลเนี้ยมันเป็นรางวัลที่ฮะ
มันยังไม่อยากรู้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เออ
พยายามถ่ายให้หน้าตัว
เกี่ยวก้อยเกี่ยว
ครับ
เองดำพยายามถ่ายให้หน้าตัวเกี่ยวกับทำไม
ก้อยเกี่ยวก้อย
นี่
ก็เกี่ยวก้อยไง
The Hulk ตัวนี้
เดี๋ยวจะเพิ่งเดี๋ยวก่อน
ฮะ
อ่ะไปก่อน
ไอ้ไอ้นี่คือคนนี้คือน้องสาวไม่ใช่นุ่น
เกี่ยวก้อยไง
ดู Transformer พี่
เป็นนักแสดง
นักแสดงช่องเจ็ดเห
เคย
ช่องเจ็ด
รอ
เคยดู Transformer ไหมพี่
อ๋อนี่คืออะไรเป็นแฟนกันเหรอใช่ไหม
นี่คือแฟนเหรอแฟนปะคะ
ครับ เป็นเพื่อนกันครับ
เป็นเพื่อนกัน
เอาใหม่ค่ะพูดเขาเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟน
เป็นเพื่อนสนิทครับ
กล้องเขาดูอยู่ป่ะครับคุณ
ดูอยู่เขารู้
เขารู้ว่าอะไรคะ
เขารู้อะไรครับ
รู้ว่าเป็นเพื่อนกัน
จะเกาหลังทำไมจะเกาหลังทำไม จะเกาหลังทำไมครับผมคุณจะเกาคุณเขินคุณเขิน
คันหลัง เขิน
เพื่อนกันมานานเนี่ยคะ
ปีครึ่งแล้วครับ
ปีครึ่ง
อืม
ป่ะ
ทำไมรีบอ่ะทำไมทำไมเพื่อนเพื่อนคนนี้ทำไมถึง
โอ้ยข้าม
ไม่ค่อย
ต้อง
ครับ
สบายไงเพราะว่า
ไม่ค่อยสบายครับ
เออ
เข้าเฝือกอยู่
นี่เข้าเฝือกอยู่
เอาเหรอ
เป็นไรคะ
โมโหผมเตะโต๊ะเลย
เป็นเพื่อนกันทำไมต้องโมโหกันขนาด
เออโมโห
ไม่เขาเล่นเล่นละครครับแล้ว
นี้อะ
เออ
พอพลาดไปเตะโต๊ะเหล็กนิ้วหักนิ้วนิ้วเท้าหัก
นี่คือรู้จักกันเพราะเล่นด้วยกันเหรอเล่นละครด้วยกัน
อยากพูด เออ
ไม่เคยครับ
อ้าวแล้วไปเป็นเพื่อนกันได้ไงอ่ะ
ไม่เคยเออแล้วเป็นเพื่อนกันได้ไงอ่ะ
งานช่อง
งานช่องไปเจอแล้วก็รู้สึกว่าเออคนนี้น่าเป็นเพื่อนเนาะ
ครับน่าเป็นเพื่อน
หืม
ใช้คำดีด้วยพี่
สังเกตนะ
ครับ
เอาแล้วไหนอยากพูดอะไรเขาพูดเขาหน่อยพูดเขาหน่อย
เราขึ้นชั้นสองเนี่ยมีห้องนอนฮะ
พูดเขาก่อนพูดเขา
ครับ ดีครับ
เอางี้ดีกว่า
พี่
ไม่พูดผ่านกล้องดิ
ครับ
พูดผ่านกล้อง
หายไวๆครับผมหายไวๆ
เอ
เอางี้ดีกว่าให้เขามาฟังเองขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเกี่ยวก้อยนะครับมา
อเข้าเฝือกอยู่
<laughs> ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง
วันนี้เขาไม่อยู่ใช่ไหม
นี่ถ้ามาจะมาอย่างนี้เลยแหละ
เอาเอาแต่เอาเอาเล่าให้หน่อยเมื่อกี้อยากโชว์รางวัลอ่ะ
ฮะ อะไรโอ ไม่เป็นเรื่อง
มีหลายรางวัลอยู่
ข้ามแล้วนะ
เป็นเรื่อง
นะคะ
ข้ามแล้วนะโอเคนะ
ข้ามแล้ว
ผ่านละ
สบายใจแล้วนะ
โอเคสบายใจฮะ
ผ่าน
ตาจะได้ไม่แดง <laughs> นี่รางวัลอะไร
อ่ะมีอันนี้มี
นี่เป็นระฆังทอง
รางวัลระฆังทองบุคคลแห่งปีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ครับผมอันนี้พิทักษ์ธรรมครับก็มีช่วงหนึ่งไปทำปอยตึง
อือหือ
ใช่ครับเราไปช่วยเขา
ออกไปช่วยเหลือสังคม
ก็คือสร้างคุณ
ช่วยเหลือ
นั่น
งามความดี
สังคมใช่ครับช่วยเหลือ
แหละอืม
นะครับ
สังคมอะไรเงี้ย
อ่าก็สมควรคนเรา
สนุก
ใช่
ทำดีควรจะได้รับการเชิดชู
ครับ
นี่เราไปชั้นสองไหมอ่ะเผื่อมันมีมีอะไรแอบแอบเอาไว้อ่ะ
เราขึ้นไปชั้นบนครับเผื่อเขา
ไปมะ
ครับ
เกี่ยวก้อยไว้ชั้นบนอ้าวนี่ขึ้น
อ่าครับผม
อุ้ยมีตั้งหลายห้องอะเปิดได้ทุกห้องเลยใช่
ไป เออ
เปิดได้ทุกห้องครับ
ปะ
โน้ตใจเย็นเฮ้ยใครอยู่
ใจเย็น
ฮะ
บนอ่ะ
ไม่มีไม่มีพี่
มีปะ
อ๋อไม่มีนะอ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มีนี่ครับห้องนอนฮะ
ห้องนี้นะ
ครับ
อ่าอ๋อก็เป็นห้อง
เอาห้องห้องชาย
อ่า
ชายหนุ่ม
หนุ่ม
ครับ
โสด
บ้านหลังนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ใช่ครับ
อืม
ก็ทำงานมาสี่ปีกว่าก็เริ่มซื้อละ
เนอะก็
อืมอืม
เริ่มซื้อบ้านแล้วเพราะว่าตอนนั้นอยู่เป็นหออะไรเงี้ย
อืม
อืมอืม
ครับก็เลยคิดว่าถ้าเราตังที่จ่ายค่าหอเนี่ยมาผ่อนบ้านเนี่ยซึ่งเป็นแล้วเราได้เป็นสินทรัพย์ตัวเองเนี่ยน่าจะดีกว่าอะไรเงี้ยก็เลยยอมอึดใจหนึ่งเททั้งใจ
ถูก
จริงเท่ากับว่าตอนนี้คือเขตเริ่มเล่นละครมาเป็นงานแรกเลยหรือเปล่าคะหรือว่ามีงานอย่างอื่นก่อน
งาน ตอนแรกที่เข้ามาวงการนั้นเป็นพิธีกรครับ
เหรอ
ครับผมเคยเป็นครับ
มาเข้ามาอะไรทำรายการอะไร
ตอนนั้นเป็นรายการเออชื่อรายการ You School ครับเป็นรายการเกี่ยวกับโรงเรียนเราจะไปตามโรงเรียน
แต่ไม่ได้อยู่ช่องเจ็ดตอนนั้นยังไม่อยู่ช่องเจ็ดอ๋อตอนเป็น
ไม่ได้อยู่ช่องเจ็ดใช่ครับไม่ได้อยู่ช่องเจ็ด
อืมตอนเริ่มอายุเท่า
เด็กน้อยอยู่
ตอนเริ่ม
ไหร่คะ
ตอนนั้นอยู่ประมาณม สี่ ครับม สี่ ละ
อ๋อเหรอ
อืมก็เด็กเนาะ
มสี่
คุณเข้ามาเป็นพิธีกรสวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยเลย
อืม
ใช่ครับหัว
เหรอ
ตอนนั้นก็ไม่รู้สึกว่าชอบหรือไม่ชอบด้วยหรือเปล่า
ตอนนั้น ก็ยังครับแค่
อืม
อืม
คิดว่าตอนนั้นเด็กเด็กตอนนั้นม สี่ ม ห้าเนี่ยการที่เรามีเงินเนี่ยมัน
มัน
มันโอเคแล้วมันโอเคแล้วผมคิด
หนุกดีหนุกดี
อืม
อ่า
ว่าเฮ้ยเรามีเงินไม่ต้องขอพ่อแม่แล้วเฮ้ยเราอยากได้อะไรเราซื้อตอนนั้นแบบอยากได้อะไรซื้อไม่เคยมีเงินเก็บเลย
อ่า อ่า ไม่ไม่คิดเหรอว่าวันเฮ้ยเฮ้ยเราก็หน้าตาดีเว้ยเราน่าจะเป็นพระเอกเว้ยเราอะไรไม่คิดอย่างนั้นอ่ะ
ตอนนั้นไม่มีว่าจะเล่นละครเลยเพราะว่าพอจากจบจากนั้นนะครับได้ไปเป็นศิลปินฝึกหัดด้วยไปลองทำมาอีกเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่ปีหนึ่ง
ร้องเพลงเหรอ
ร้องเต้นได้หมด
ที่ไหน
ที่ จี เอ็ม เอ็ม Grammy ครับ
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยความสามารถเขาเยอะนะ
ใช่
เออ
แล้วเป็นจังหวะที่ มีพี่พี่กบครับผู้จัดการมาเจอแล้วก็แบบชวนเข้าช่องอะไรเงี้ยครับอืม
อ๋อก็เลยมาเข้าช่อง
ใช่ก็พอมาแคสมาที่ช่องแล้วช่องก็เรียกเซ็นสัญญาเลย
อ๋อ
อืม
อืม
อะไรที่เวลาเราเข้ามาอยู่ในวงการแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยเรายังอยากยัง อ่าพิธีกรทำแล้วยังยังอยากมาเป็นพิธีกรอยู่ไหม
ครับ พิธีกรอยากนะครับยังชอบเป็นคนชอบเที่ยวเป็นคนชอบเที่ยวอะไรเงี้ยทุกทุกวันนี้ก็ยังแบบหาทริปหาอะไรแล้วก็รีวิวในผ่าน
เออ ครับ
ไอ จี ของตัวเอง
เออ
รีวิวผ่าน Facebook ตัวเองโอกาส
อืม
เฮ้ย
อืม
ถ้ามีโอกาส
ทำไมคุณไม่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 ลองอ่านข่าวกีฬาภาคกีฬาได้ไหมคุณเคยภาคไหม
หรือเปล่า ยังไม่เคยนะครับยังไม่เคยลองแบบภาคแบบจริงจัง
ลองภาคเรือยาวเรือยาวชัยนาท เชิญนะอ้าวชัยนาทนี่สุดยอดเรือยาวเออภาค
ใช้ได้เหรอเรือยาว
เคยไปดูไหม
เรือยาวเรือเรือตอนนี้เรือชัยนาทหนึ่งนะครับชัยนาทหนึ่งป่าสู้
ไถไปแล้วครับผมหนึ่งสองสามโอ้โหโอ้โหเร็วเร็วไม่ไปมันไม่น่าเลยนะแล้วผมเนี่ย
ภาคกีฬาฟุตบอลฟุตบอลคุณเห็นกีฬาฟุตบอลแข่งตอนนี้เป็นอะไรเป็น
อ๋อ
เอาละครับมาลูกนี้ก็ล่าลูกไปนะครับตอนนี้เรียกว่าสุดยอดของการเป็นใครจะเป็นแชมป์ของอังกฤษก็วินาทีนี้แหละครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับอยู่ช่วงทดเวลา ห้า นาทีสุดท้ายนะเรามาดูนะครับว่าลูกนี้ทางแมนยูของเรานี่จะทำเกมบุกได้มากน้อยแค่ไหนครับเอาเลยครับผมตอนนี้เลี้ยงบอลแม่งหน้าครับโยนข้ามซ้ายไปมงบอลกิ้งเข้าไปครับกิ้งลุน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 
กิ้งหลุนหลุนกิ้งหลุนหลุนหูมันนอกมันนอกกิ้งหลุนหลุน
เดี๋ยวมันแปลว่า
เออ
กิ้งกิ้ง
อะไรอ่ะ
เออแล้วก็แข่ง
ก็ก็แก๊กไปเออกิ้งแบบว่าไม่ได้
เอางงงงงง
มันไม่ได้แบบบุบเข้าไปเงี้ยมันกิ้งตังตังตัง
คนที่ ที่นครปฐมไม่มีนะ
แต่เป็นนักพากย์เสียงหล่อเลยนะ
ครับ อ่า
อืมอ่ะก็
อืม
อืม
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็คงจะได้ทำในอาชีพต่างๆที่อยากจะทำอีก
เออแต่เขาดู
อืม
แต่ว่านี่คือในเส้นทางของความเป็นนักแสดงเนี่ย
มีความสามารถหลากหลาย
ครับ
เท่าที่เล่นมาเจ็ดปียี่สิบเรื่องเนี่ยมีบทบาทอะไรที่แบบเล่นแล้วชอบไหมคะ
น่าจะเป็น
หรือยังไม่ชอบหรือยังไง
ล่าสุดครับล่าสุดละครเฉลิมพระเกียรติวันพ่อครับพี่นุ่นก็
อืม
ค่ะ
เป็นแบบเล่นเป็นคนพิการของพี่ลุงพี่ลุงเขาจะเป็นนักกีฬาพาราลิมปิกขาแขนขาลีบ
อืมฮึ อืมฮึ
ผมต้องเล่นเป็นแขนขาลีบแล้วต้องตีปิงปองมือซ้ายซึ่งผมตีปิงปองมือขวา
อืม
อะไรเงี้ยแล้วต้องไปเรียนตีปิงปองมือซ้ายด้วยการที่ทำมือแขนขาลีบด้วยแล้วต้องตีด้วยแล้วก็
อืม
แล้วซึ่งต้องทำให้ได้ด้วย
ต้องเล่น ทั้งเรื่องครับใช่เป็นอย่างนี้ทั้งเรื่องก็คือต้องขอบคุณพี่ธงพี่ธงแบบสอนดีแล้วก็ได้พี่ลุงตัว
อ๋อ คุณ
คุณธงชัย
จริง
ธงชัยประสงค์
ประสงค์
ใช่ครับ
สันติ
สันติ
ผมแล้วก็ได้พี่ลุงพี่ลุงตัวจริงๆเนี่ย
อันอืม
มาคอยเหมือนให้เราก๊อปปี้ชีวิตเขา
เรามาคอย ก๊อปปี้ใช่ก็เดินดูดูเขาเดินแล้วก็หัดเดิน
อืม
เออ
เดินเนี่ยเดินอยู่งั้นนะ
คอยสังเกตยัง
มันก็จะเดิน
ใช่ครับ
ไงนะยังไงนะยังไงนะคะ
ลำบากอะนะ
เดินแขนขาจะเป็นอย่างนี้ฮะแล้วเขาจะเดินอย่างเงี้ยอย่างนี้ตลอดแล้วผมเดินอย่างเงี้ยทั้งเรื่องจนเล่นจนไอ้เนี่ยอักเสบอะข้อเท้าอักเสบเพราะว่า
อืม ข้อเท้า
อ๋อเพราะมันมันลงผิด
มันอักเสบ ใช่ แล้วผมพยายามว่าเอ๊ะเราจะทำไงให้เดินพิการเพราะเราขามันเท่ากันผมก็เลยใส่ที่เสริมส้นอะในรองเท้าหนึ่งข้างเพื่อให้ตัวมันเอง
นี่คุณคิดเอง
ให้ไม่เท่ากัน
คิดเองครับผมผมก็ทำกันบ้านต้องทำกันบ้านเพราะว่าแบบตั้งใจอะไรเงี้ยก็เลยใส่มันเท่ากันให้ให้ขาไม่เท่ากันพอมันปุ๊บมันก็เลยเป็นการโยกตัว
เออ คือเราเริ่มรู้สึกแล้วว่าพอเราเล่นละครเนี่ยมันไม่ใช่แค่เล่นเล่นไปเพื่อรับเงินแต่มันเล่น
ใช่ครับ
อืม
รู้สึกว่านี่คือชีวิตนี่คือคือสิ่งที่มันเป็นศิลปะ
ศิลปะใช่
มันคือมันต้องแสดงอารมณ์ให้คนดูรู้สึกจริงๆนะเหมือนตัวเจ้เขาเล่นอย่างเงี้ยนะแบบว่า
อืม ใช่ครับ <laughs>
ให้เป็นตัวไหนก็คือเป็นตัวนั้นตัวนั้นไปเลยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ก็ได้ได้ได้กระแสตอบรับกลับมาดีด้วยอะไรเงี้ยก็เลย
เออเริ่มเริ่มเริ่ม
ก็ happy
happy ด้วยครับ
เริ่มติดใจในการที่เล่นจริงๆ
อื ม
ใช่
นางเอกอยากเล่นกับใครครับ
ถ้านางเอกนี่มีหลายคนแต่ถ้านางเอกในดวงใจเนี่ย
อืม อืม
ต้องพี่นุ่นเพราะว่าผมก็ติดตามผลงานพี่เราคนเล่นเก่ง
อืมขอบคุณค่
อยากเล่นเป็นต
อืม
ะ
ลกหรืออยากเล่นเป็นแบบจริงๆอยากเล่นแบบแสดงอารมณ์หรืออะไร
แบบไหนละครแบบไหน
ดราม่าเลยก็ดีเหมือนกันนะครับผม
พี่จะทำละคร
เออ
อยากเล่นไหมอยากเล่นไหม
ให้เขาเล่นเหรอคะ
อยากครับลองดูไหม
อยากเล่นเดี๋ยวที่นี่หมอชิตจัดให้
อ๋อดีครับผมขอบคุณครับ
เป็นผู้จัดให้ครับ
อื
นี่วันนี้เป็นผู้จัดเองเลย
ม
ละครสั้น
งั้นเดี๋ยวไปดูละครเวอร์ชั่น
ครับ
ครับ
นะคะของที่นี่หมอชิต
ครับ
อืม